เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่อง ชัย มวลชนด้วยนะครับ อี พี นี้จะนำเสนอแนวทางของผังเลข งวดประจำวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ใบแรกครับ เลขเด่นเห็นชัดนะครับ ใบนี้ให้ เจ็ด กับ ศูนย์ มา ส่วนขนมจีนนะครับให้ เจ็ด ศูนย์ และ หก เป็นชุดเลขสวยนะครับ ใบต่อไปครับ เป็นเลขปิดท้ายเลขตัวเด่นเช่นเดียวกันนะครับ ก็ได้มาตัวเดียวกัน เจ็ด ศูนย์ และ หก ส่วนใบนี้จะเป็นอาจารย์ โหนวิเชียรนะครับ เป็น พยากรณ์ประจำวันรายวันนะครับนำมาฝากด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ใบต่อไปครับเป็น อาจารย์หมอเหลงนะครับให้ชุด ห้าหนึ่งสาม หนึ่งสามหก เสาชิงช้านะครับ โดยอาจารย์นี้อุบลนะครับให้ สามห้า สามเจ็ด เจ็ดหนึ่ง และก็เจ็ดเก้ามาครับ ต่อไปนะครับเป็นอาจารย์อยุธยากรุงเก่านะครับให้ แปด เด่น แปด มา แปดหนึ่ง และก็ แปดหก หนึ่งแปด และก็ หนึ่งเก้า ครับ อาจารย์เมธีกาแฟดำนะครับให้เด่นลอยมาจะเป็นเด่นสอง หนึ่งสี่สอง สี่สองหก สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสาม สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปด และสองเก้า ต่อไปเป็นอาจารย์ยามสามตานะครับให้เด่นแปดมา แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้า แปดหก แปดแปด แม่ไพเราะนะครับให้ชุด หนึ่งแปดสี่ แปดสี่สอง สี่สองหนึ่ง และ สี่หนึ่ง สี่สอง และสี่แปด ครับ เลขอิทธิพลจากดวงดาวนะครับใบนี้ให้เด่นสองมา สามเก้าสอง สองหนึ่งเจ็ด และก็สองหนึ่ง เก้าสองหนึ่ง หนึ่งเจ็ดสาม แล้วก็สองเก้ามานะครับ ใบต่อไปครับใบนี้จะเป็นของคุณชิวอ่างทองนะครับให้ หก เก้า ศูนย์ สาม และสอง เป็นชุดเลขสวย หก สาม สอง สอง ศูนย์ เก้า สอง ศูนย์ สาม สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า หก และก็สอง สาม นะครับแนวทางของชุมทางเลขก็ตามนี้เลยนะครับ ส่วนใบนี้จะเป็นเรื่องราวมหัศจรรย์นะครับ ที่นำมาฝากหลายคนถามหากันนะครับ ก็เลย เอามาฝากด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ตามนี้เลย นะครับ ส่วนใบนี้จะเป็นสรุปเลขสดจากจ่าชิดนะครับ ให้ชุดเลขสวยมา สอง แปด หนึ่ง และ สาม ชุดสองตัวครับ สอง แปด สอง หนึ่ง สอง สาม แปด หนึ่ง แปด สาม แปด สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด สาม สอง สาม แปด แล้วก็ สาม หนึ่ง มาครับ ใบต่อไปครับ เหนือให้เด่นสองมา สรุปเลขเด่นเหนือนะครับ ก็จะเป็น สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด และก็ สอง เก้า ใต้ล่างครับ ให้เด่นแปด สรุป เด่นล่างมาจะเป็น แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สี่ แปด ห้า แปด หก แปด เจ็ด แล้วก็ แปด เก้า นะครับ ต่อไปครับเป็นเสี่ยงโชคจากต้นโพนนะครับ ให้เด่นเหนือ เด่นหนึ่งมานะครับ หก สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า หก ครับ ต่อไปนะครับเป็นเจ้าแห่งวงการเลขเด่นครับ ให้ชุดเลขสวยมา สอง หก แปด และ เก้า เด่นจะเป็นเด่นแปดนะครับ สอง สอง แปด หก หก แปด หก แปด แปด หก แปด เก้า เก้า แปด สอง หก แปด แปด เก้า สอง หก แปด เก้า เก้า สอง หก นะครับ ส่วนชุดสองตัวก็ตามนั้นเลย เลขวิทยาศาสตร์นะครับ เหนือให้เด่นสามมา สาม สอง สาม สี่ และก็ สาม เจ็ด มาครับ ใบต่อไปครับเป็นสรุปเลขเด่นนะครับ วิ่งแปด เด่นแปด ห้า สอง ห้า แปด ห้า แปด หก แปด หก สอง หก สอง ห้า ปฏิทินหลวงปู่สดให้ลาภนะครับ ใบนี้ให้ชุดเลขสวยมา ห้า แปด สอง แล้วก็หกมาครับ ต่อไปนะครับ ใบนี้จะเป็น แนวทางอ ของอาจารย์หลายๆท่านด้วยกันนะครับนำมาฝากเช่นเดียวกัน มีหลายคนถามหามานะครับ ตามนี้เลย ต่อไปเป็นธินกรนะครับ สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง เจ็ด เพลงปลุก หนึ่ง สอง แล้วก็ หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง และ สอง เจ็ด ต่อไปครับเป็นชัยพรนะครับ เก้า สี่ หก สี่ หก หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า จัญญานัทครับ สี่ หก สี่เก้า หกหนึ่ง หกสี่ หนึ่งหก หนึ่งเก้า ต่อไปครับเป็นเด่นเหนือนะครับให้เด่นห้า หกแปดห้า แปดห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งหก แปดห้า ห้าหนึ่ง หนึ่งห้า แปดหก ห้าแปด หนึ่งหก เด่นใต้ เด่นสอง สองหนึ่ง สองห้า สองสาม สองหก สองสี่ และสองเจ็ด ต่อไปนะครับเป็นครบเครื่องเรื่อง ใบนี้นะครับที่ หลายรอบแล้วนะครับที่ถามหากันเข้ามาก็ บางทีก็ไม่ได้เอามาให้ได้รับชมกันนะครับต้องขอไปด้วยแล้วกันเนาะ รอบนี้นะครับใบเต็มมาก็นำมาฝากเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับห้าอาจารย์ด้วยกันนะครับ ส่วนใบนี้จะเป็นใบสูตรวิธีคิดคำนวณนะครับ นำมาฝากเหมือนเช่นเคยครับ ต่อไปนะครับเป็นลิขิตสิทธิโชคนะครับให้ชุดเลขสวยมาห้า หก เจ็ดและสอง ต่อไปนะครับเป็นชุดสามตัวสามสิบสี่ชุดตามนี้เลยนะครับ ใบต่อไปครับเป็นชุดญาติมิตรนะครับให้หนึ่งแปดเก้ามา ต่อไปครับเป็นอาจารย์เสือน้อยนะครับให้ เด่นศูนย์ สามเจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์สอง ศูนย์สอง ศูนย์สาม และศูนย์เจ็ด ใบต่อไปครับเป็น เด่นหกลอยหกสี่ หกกับสี่มานะครับสองตัวมาหนึ่งตัว หก สี่ สาม และศูนย์ สี่ตัวมาสองตัวครับ <coughs> ต่อไปนะครับเป็นเลขเด่นใต้ล่างนะครับให้ชุดเลขสวยมาเจ็ด ห้า และแปด ตัวเดียวจะเป็นเด่นแปดมานะครับสำหรับรอบนี้ ต่อไปครับเป็นอาจารย์หวดแซ่โคนะครับ ให้เด่นเหนือสองมา สองหนึ่ง สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ด และก็สองแปด ส่วนใต้ให้เด่นเก้ามานะครับ เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด และก็เก้าแปด ใบสุดท้ายครับใบนี้จะเป็นเลขวิทยาศาสตร์โดยอาจารย์ชาวนะครับให้ สามมานะครับจ่าชิดให้สอง แปด หนึ่งและสามเด่นนะครับ รอยสอง ล่างแปดนะครับนี่คือแนวทางของ ผังเลขนั่นเองนะครับงวดประจำวันที่ สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบแนวทางก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ